เอ๊ะจะมีไหมนะบ้านโซนรามอินทราที่ใกล้กับรถไฟฟ้า ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล และโรงเรียนในที่เดียวกัน อ๋อ เจอแล้ว ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วิจำลองรักมาจันทร์ค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายประจำโครงการ The Colors Ramintra Hathairat ของบริษัทอาริยา Property จำกัดมหาชนค่ะ โครงการ The Colors บ้านหลังแรกของคนเมือง เป็นรูปแบบพรีเมียมทาวน์โฮม 2 ชั้น สไตล์โมเดิร์น tropical เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากเติมเต็มสีสันของชีวิตให้สนุกได้เต็มที่ ด้วยพื้นที่กิจกรรมภายในบ้านพื้นที่ส่วนกลาง สำหรับที่ตั้งของโครงการนะคะ จะตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์ค่ะ ห่างจากถนนใหญ่เพียง 200 เมตร สามารถเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกบ้างเลยค่ะ เชื่อมต่อได้ทั้งถนนรามอินทราและทางด่วนจตุโชติเลยนะคะ การเดินทางจากโครงการก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะโครงการตั้งอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้โครงการ The Colors ยังรายล้อมด้วยแหล่งศูนย์การค้าและโรงพยาบาลมากมาย อาทิเช่น แฟชั่นไอแลนด์ พรมนาด โรงพยาบาลนพรัตน์ โรงพยาบาลสินแพทย์รามอินทราค่ะ เมื่อมาถึงโครงการก็จะพบกับทางเข้าออกของโครงการที่มีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง มีรปภ.คอยสอดส่องดูแล พร้อมกล้อง CCTV และระบบ Key Access ไว้สำหรับรักษาความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งค่ะ เมื่อเข้ามาข้างในโครงการก็จะเห็นพื้นที่ส่วนกลางที่ The Colors สะท้อนรูปแบบการใช้ชีวิตอย่างมีสีสันกับ Community Park ที่ให้คุณได้ใช้พื้นที่เสมือน Co-Activity Space ที่ทุกๆครอบครัวสามารถออกมาใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ Community จะถูกแบ่งเป็นโซนเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน โซนแรกคือ โซนสนามเด็กเล่นที่เอาไว้เสริมสร้างพัฒนาการของคุณน้องๆหนูๆที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงอย่างน้องหมาหรือน้องแมว มาเดินเล่นด้วยกันได้ค่ะ ต่อมาเป็นโซนสนามบาสเกตบอลค่ะ ขนาดใหญ่พอที่จะให้ลูกบ้านรวมทีมกันมาชูตได้ทุกวันเลยนะคะ นอกจากนี้สายออกกำลังกายต้องถูกใจกับโซนลู่วิ่ง jogging track ของเราค่ะ ในส่วนของแบบบ้านเป็นรูปแบบพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์น tropical ขนาดพื้นที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 21 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร มาพร้อมกับ Co-Activity ที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยรูปแบบใหม่ที่แท้จริง และมี Co-Activity Room ทุกๆหลังด้วยค่ะ หน้าบ้านจะกว้างถึง 5.7 เมตร โดยฟังก์ชันบ้านจะประกอบด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และ 1 ห้อง Co-Activity Room ค่ะ เข้ามาด้านในก็จะพบกับ Living Room ที่สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ และยังเชื่อมต่อมายังโซนรับประทานอาหาร ที่สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหาร 4 ที่นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ลูกค้าสามารถ built in เป็นครัวได้ และพื้นที่ด้านหลังก็ยังสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้ด้วยนะคะ เพราะทางโครงการได้ลงเสาเข็มขนาดเท่ากันกับตัวบ้านให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เรายังมีฟังก์ชันห้องอเนกประสงค์ที่ลูกค้าสามารถออกแบบไว้สำหรับ Work from Home หรือทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 จะพบกับ 3 ห้องนอน เริ่มต้นที่ Master Bedroom ที่มีขนาดเพดานสูงถึง 3 เมตรเลยนะคะ และยังสามารถวางเตียง King Size ได้ด้วยค่ะ และยังมีพื้นที่สำหรับทำ Walk-in Closet ได้ด้วยนะคะ ส่วนอีก 2 ห้องนอน สามารถทำเป็นห้องนอนลูกๆ หรือสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามไลฟ์สไตล์การใช้งานได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับการเข้ามาเยี่ยมชมโครงการ The Colors Ramintra Hathairat สำหรับท่านใดที่สนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 1797 หรือเข้าไปเยี่ยมชมและลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษได้ที่ www.areeya.co.th และอีกหนึ่งช่องทางเพื่อความสะดวกในการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรง ได้ที่ Line Official @AreeyaHome ท่านสามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งค่ะ สำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ